สวัสดีครับท่านลูกค้านะครับ วันนี้จะมาให้ดู switching นะครับ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมของผมมันมีรุ่นฝาขาวฝาส้ม จริงๆมันคือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแต่ละล็อตเนี่ยแล้วแต่ว่าเขาจะใส่รางที่มันเป็นฝาขาวหรือฝาส้มมาแค่นั้นนะครับ ใช้งานเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ กดแล้วไฟไม่ตกนะครับ กดคีย์นะครับนะฮะ นะครับแล้วผมกดคีย์ นะฮะ กดแล้วไฟไม่ตกนะครับ นี่คือผมเปิดสองเครื่องใกล้กันนะครับ แล้วก็ไม่มีบือนะครับเดี๋ยวผมกดคีย์ฟังดู นะฮะไม่มีบือครับ นะครับ นะฮะในนี่คือตัวรุ่นฝาขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองรุ่นฝาส้มให้ดูสักครู่นะครับ ครับผมผมสลับนะครับ จากฝาขาวมาเป็นฝาส้มเรียบร้อยนะฮะเนี่ยสลับอย่างนี้เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆนะครับ สลับมาเป็นฝาส้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูครับว่าใช้งานได้ยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับเดี๋ยว ทดสอบกดคีย์แล้วไฟไม่ตกเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกันเป๊ะครับ แล้วก็ไม่หอนด้วยครับ ไม่ฮัมไม่หอนไม่ใช่ไม่หอน มันใกล้กันไม่หอน แต่มันไม่มีเสียงฮัมคอยดูนะครับ นะฮะ โลโลโล ฮะเสียงออกอากาศ ไม่มีหอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นฝาขาวหรือฝาส้มนะครับมาใช้งานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องหอนไม่หอนเนี่ยต้องตรวจดูการ ต่อสายไฟตรวจดูระบบวิทยุสื่อสารของท่านนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ เพราะว่า2ตัวนี้นะผมขายมานาน แล้วมันมีกำลังไฟแรงแล้วก็คุณภาพดีดีอยู่ในระดับดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องอาการหอนไม่หอนหรือฮัมหรือมีอะไรเงี้ยมันต้องดูที่ระบบของคุณด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ